แต่สิ่งที่บัญชีชอบทำก็คือเสียเวลาเป็นสัปดาห์เลยนะจัดการในเรื่องเนี้ยซึ่งในทางปฏิบัติจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่แบบมันกินพลังงานบ่อย
เป็นเรื่องที่ทำแล้วดีนะ จริงๆก็ดีนะ แต่มาใช้พลังงานเกินกว่าประโยชน์ที่ได้ สิ่งที่ควรจะเป็นคืออะไรเราควร rebidding ผมเรียกว่า rebidding แล้วกันเนี่ยเอาให้เข้าใจง่าย bid ใหม่ bid ใหม่เนี่ย
ใช่คือผมเพราะว่าทำทุกรอบมันก็เกินไปนะแต่แบบ
บ่อยแค่ไหน
physical เขาจริงเหลือเท่าไหร่แล้วก็มีการ adjust ถ้าเกิดว่าตัวเลขเกิด variance ที่อยู่ในระดับที่รับได้ก็เป็นธรรมดานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในระดับที่รับไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องไปสืบสวนกันข้างหน้าร้านแล้วล่ะว่าข้างหน้าโกงไม่โกง
ขอต้อนรับเข้าสู่ Qashup Podcast นะครับ วันนี้อาจจะเห็นหน้าตาคนสัมภาษณ์แปลกๆนิดนึงนะครับ ก็ขออนุญาตมาเจอในช่องนิดนึงนะครับ ผมกับเอกนะครับผมเข้ามาพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับร้านอาหารที่อยากจะเติบโตเป็นเชนทำให้ธุรกิจร้านอาหารของประเทศไทยมันขยายใหญ่ไปถึงระดับโลกได้นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับทางคุณ
พลครับเทียครับ
ครับผมคุณพลจาก
เทียข่าวครับ
ทวนนิดนึงก็คือ TR Cloud นี้ทำอะไรนะครับ
เราทำ ERP ครับแล้วก็เป้าหมายก็คือเราอยากจะ transform ธุรกิจครับให้สู่ในโลกยุคดิจิตอลครับ
ซึ่งทำเฉพาะของร้านอาหารไหมฮะ
ไม่นะครับก็ร้านอาหารก็เป็น
ไม่เนาะ
percentage ที่เยอะแต่ว่าจริงๆเราก็ทำในทุกอุตสาหกรรม
แต่น่าจะเห็นร้านอาหารพอสมควรล่ะมีประสบการณ์ในการได้ดูระบบหลังบ้านของร้านอาหารมาไม่น้อย
ผมว่าปีหนึ่งก็หลายร้อยอยู่
โหหลายร้อยเลยวันนี้เลยขออนุญาตชวนมาคุยเรื่องนี้ครับคือเรื่องบ้งๆของร้านอาหาร แปลคำว่าบ้ง verb to บ้งนิดนึงนะครับก็คือ
พี่แปลบงให้ผมก่อน
มัน โอเคมันคืออะไรที่เหมือนกับ ทำทำไมนะอะไรที่มันน่าจะดีกว่านี้ได้นั่นคือเรื่องบ้งๆที่เราจะมาคุยกันในวันนี้จากที่มีประสบการณ์ได้เจอ
ไม่นับ
Data ได้เจอระบบของร้านอาหารมาไม่น้อยเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคหรือความบ้งที่ทำให้ร้านอาหารเนี่ยไม่สามารถเติบโตเป็นระบบได้โดยเฉพาะคนที่มีใจว่าอยากจะทำเป็นเชนหรือเป็นแฟรนไชส์
ผมแบ่งเป็นสองเรื่องแล้วกันเรื่องแรกก็คือโฟกัสผิดจุดโฟกัสผิดจุดคือหมายถึงว่าไม่ classify ว่าไหนมัน significant ไม่ significant อะแล้วก็ลงรายละเอียดมันทุกอย่างผมยกตัวอย่างเช่นหลายๆคนที่บริหารอยากจะรู้ต้นทุนอาหารต่อจานคำว่าต้นทุนอาหารต่อจานเนี่ยมันก็เกิดจากต้นทุนแล้วก็วัตถุดิบใช่ไหมครับคำถามก็คือ cost หรือต้นทุนของไอ้วัตถุดิบเนี่ยมันคำนวณมายังไงทีเนี้ยมันก็จะมีหลายวิธีเนาะมาตรฐานบัญชีก็ weighted average moving average FIFO แต่จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเวลามันคำนวณเนี่ยมันจะไม่ได้ให้ผลที่ต่างกันเท่าไหร่หรอกมันก็จะเพียงพอที่จะสามารถไปคำนวณต้นทุนอาหารต่อจานโดยประมาณได้เอาไปทำ decision making ในการทำ pricing ในการดูกำไรขาดทุนจริงๆแค่เนี้ยมันพอแล้วแต่
ขออนุญาตรวบนิดนึงก็คือที่เราพูดถึงเมื่อกี้ก็คือร้านอาหารที่ดีอย่างน้อยต้องรู้ว่า cost of goods sold เนาะคือ basic ของธุรกิจทุกอันเลยดีกว่าต้องรู้ว่า cost of goods sold หรือต้นทุนของของที่ขายไปลูกค้าเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งร้านอาหารเนี่ยควรจะอยู่ใน
ใช่
range ประมาณสัก 25-45 ไม่เกินสัดส่วนของอาหารควรจะมีต้นทุนที่ไม่สูงมากนะเนี่ยที่บุฟเฟ่อาจจะถึง 4-50 เพราะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เราจะคุ้นชินอยู่แล้วในการที่เราจะทำตัวเลขตรงนี้ได้ออกมาจากการดูพวก SOP Standard Operating Procedure ที่เป็นของครัวว่าทำอาหารยังไงมีวิธีการคำนวณหลากหลายแหละจะคำนวณแบบภาพรวมภาพอะไรหรือลงรายละเอียดมากๆเป็น detail ก็ได้แต่สุดท้ายมันจะไม่ต่างกันมากนักหรอก
หลายๆที่ผมเห็นคือบัญชีนั่นแหละไปนั่งคำนวณต้นทุนราย raw material อะให้ได้ตามมาตรฐานบัญชีซึ่งผมยกตัวอย่างอันหนึ่งอันนี้เทคนิคนิดนึงครับคือใน
อือฮึ
move ในการคิดต้นทุนแบบ moving average เวลาผมซื้อแล้วขายซื้อแล้วขายอย่างเงี้ยสลับไปเรื่อยๆถ้าผมลำดับออเดอร์ผิดเหตุการณ์จริงคือซื้อซื้อขาย ผมดันไปทำเป็นซื้อขายซื้ออย่างเงี้ยค่า moving average อะมันจะไม่เท่าเดิม
อืม มันจะเพี้ยน
มันจะเพี้ยนนิดนึง แต่จริงๆแล้วไอ้เรื่องเนี้ยมันไม่มีนัยสำคัญต่อการตัดสินใจหรอกเพราะมันเศษสตางค์แต่สิ่งที่บัญชีชอบทำอะก็คือเสียเวลาเป็นสัปดาห์เลยนะ จัดการไอ้เรื่องเนี้ยเพื่ออะไรเพื่อสุดท้ายไปคำนวณต้นทุนอาหารต่อจานให้เป๊ะซึ่งในทางปฏิบัติจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่แบบมันกินพลังงาน
อืม
แล้วก็ไม่มีนัยสำคัญอะไรเลยต่อการตัดสินใจ
เป็นเรื่องที่ทำแล้วดีนะจริงๆก็ดีนะแต่มาใช้พลังงานเกินกว่าประโยชน์ที่ได้ผมเข้าใจถูกไหม
ใช่ ใช่
อ๋อ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ขอเสริมนิดนึงว่าในพวกซอฟต์แวร์ที่ทำเรื่อง chain อย่างเงี้ยมันจะมีฟังก์ชันอย่างของ Qashup เนี่ยสามารถคำนวณต้นทุนต่อจานได้เลยถ้าเกิดว่าคุณมีการใส่ Data เข้าไปอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วคือคุณมีวินัยในการใส่ข้อมูลที่ถูกต้องตั้งแต่แรกอะเอาจริงๆก็คือดูภาพรวมอะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วซึ่ง Qashup มีฟังก์ชันนี้อยู่นะครับขอขายของนิดหนึ่งนะครับเรื่องที่2มันมีอะไรมั่งที่จะชี้ชวนได้ว่าเรื่องนี้อย่าหาทำ
อันนี้ก็ไม่เชิงว่าจะหาทำมันสิ่งที่ควรจะทำแต่ไม่ทำแทนแล้วครับอันแรกเมื่อกี้คือแบบจริงๆไม่ต้องทำก็ได้เนอะอันนี้ก็จะตรงข้ามกันครับก็อย่างเช่นจัดซื้อของหลายๆที่เนี่ยมักจะไม่มี
อืม
process การประกวดราคาใหม่คือเวลาซ
อ๋อื้
อ vendor ไหนชอบผูกขาดเจ้านี้เจ้าเดียวไม่ได้มีเหมือนกับ perpetual ว่าแบบพักๆมาทำ bidding พักๆมาเช็ค QC check up อะไรประมาณเนี้ยหลายๆที่ผมเห็นเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นทำให้หนึ่งก็คือไอ้ vendor มันก็ไม่มีการแข่งขันเนาะแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเรื่อง quality เมื่อไหร่ที่ไม่มีการแข่งขันมันก็เริ่มมีความเสี่ยงทั้งราคาทั้งคุณภาพที่ไม่คงที่เข้ามา
เคยเจอแช่ vendor เดิมทีหนึ่งนานสุดเท่าไหร่อะ
เซตใน master data พี่เซตใน master data คือหมายถึงว่าซื้อไอ้เนี่ยผูกกับไอ้ vendor เนี่ยเลยคือไม่เปลี่ยนเลย
โอ้เหรอซึ่งไม่ควรถูกไหมสิ่งที่ควรจะเป็นคืออะไรเราควร rebidding ผมเรียกว่า rebidding แล้วกันเอาให้เข้าใจง่าย bid ใหม่ bid ใหม่เนี่ย
ใช่คือผมเพราะว่าทำทุกรอบมันก็เกินไปนะแต่แบบ
บ่อยแค่ไหน
2-3 เดือนอ่ะผมคิดว่ามันควรจะมี revise พวกเนี้ยสักทีหนึ่งแล้วก็ทำให้รู้ว่ามันมีการแข่งขันกันอ่ะเพราะว่าทั้งคุณภาพทั้งราคาครับไอ้ตรงนี้จะมีผลเยอะอยู่อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ผมคิดว่าควรจะทำแต่ไม่ได้ทำ
อืม แต่ทำไมจัดซื้อเขาไม่ทำเพราะฟังดูมันก็ make sense มากเลยนะเพราะว่าอย่างธุรกิจพวก e-commerce เขา bid รายล็อตเลยเวลาเขาส่งของผมเคยดูแลลูกค้า e-commerce เจ้าหนึ่งฮะเขาจะมีขนส่งนั่ง7เจ้าแล้วพอมีของมาล็อตหนึ่งใช่ไหมอย่างเช่นอ้าวส่งของแต่ละเจ้า bid แล้วอ่ะล็อตเนี้ยคุณให้เท่าไหร่ใครต่ำสุดได้ไปแล้ววันหนึ่งจะเกิด bidding เงี้ยเป็น10 10ครั้งเพราะนั้นเขาได้ถูกที่สุดทุกล็อตเลยมันมีแรงจูงใจอะไรที่ทำให้ purchase ของธุรกิจร้านอาหารไม่ทำสิ่งนี้
คือหนึ่งคือผมเห็นจากลูกค้าผมเองอ่ะผมว่าน่าจะ 70-80% เป็นแบบนี้อันนั้น point ที่1 point ที่2ก็คือผมคิดว่าในเมื่อคุณไม่มี
อืม
SOP operation ผมก็เข้าใจว่าตัว operation เองก็ไม่รู้ว่าในแต่ละวันต้องทำอะไรบ้างถ้าผมเป็นจัดซื้อนะถ้าไม่ได้โดนบังคับทำไมผมต้องหาเรื่องให้ตัวผมเองด้วยผมก็ทำตาม
อ่า
routine ของผมไป
มันก็เป็นงานงอกเพราะนั้นก็ทำไปแต่ว่าเพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่ผู้บริหารต้องรู้ต้องมองเห็นแล้วก็ไปทำการซื้ออาหารเนี่ยมันจะมีเรื่อง
อืม อืม
economy of scale การซื้อเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งเยอะๆทำให้ราคาต่อ unit ถูก แต่บางทีอ่ะแม่ทำให้คุณอ่ะพลาดโอกาสในการที่จะลองของใหม่ๆ ผมว่าซัพพลายเออร์เพิ่มขึ้นเยอะมากนะ หรือจริงๆอ่ะซัพพลายเออร์ที่ food cost ถูกแต่ end up แล้วว่าปลายทางอาจจะแพงก็เยอะ สู้คุณซื้อที่ทำสำเร็จแพงกว่าหน่อยนึง คุณลด operation หน้าร้าน ลดโลจิสติก ลดพวกต้นทุนยิบย่อย รวมๆอาจจะดีก็ได้ ซึ่งอาจจะเป็นแนวคิดในเชิงของ purchase ที่ทำให้เกิดเป็น ผมขอเรียกว่างี้กัน การจัดการการซื้ออย่างมีกลยุทธ์เพิ่มขึ้น น่าจะเป็นเรื่องที่ร้านอาหารต้องเริ่มพิจารณาแล้ว ถ้าคุณต้องการจะ scale ระบบ เข้มข้นอ่ะ1 2แล้วมี 3 ที่รู้สึกว่าอันนี้คือแบบไม่ได้ต้องประกาศให้โลกรู้ว่าสิ่งนี้หยุดทำเสีย
เรื่อง Inventory หน้าร้านครับ จริง ๆ มันจะต้องนับ Inventory ทุกครั้งอะผมเรียกว่า physical count นะ ก็คือตรวจนับสต็อกหลังจากสิ้นสัปดาห์หรือสิ้นวันสิ้นเดือนแล้วแต่เอาระบบมาเทียบว่าตามระบบแล้วคุณต้องเหลือของเท่าไหร่ physical count จริงเหลือเท่าไหร่ แล้วก็มีการ adjust ถ้าเกิดว่าตัวเลขเกิด variance ที่อยู่ในระดับที่รับได้ก็เป็นธรรมดานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในระดับที่รับไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องไปสืบสวนกันข้างหน้าร้านแล้วล่ะว่าข้างหน้าโกงไม่โกง การที่จะทำแบบนี้ได้อะแสดงว่า data ใน ERP หรือใน POS ก็ตามต้อง accurate เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมี process ใด ๆ ก็ตามเช่นอย่างเมื่อเช้าเราคุยกันก็มีการรับของแบบ ERP ส่งของเหมือนย้ายของอะจาก headquarter มาสาขาปุ๊บไอ้หน้าร้านเนี่ยยังไม่ทันตรวจรับเลยให้ระบบ auto ส่งเข้าไปเรารับของเลยมันไม่ได้
อืม
accurate กับของจริงอะมันก็จะมีข้ออ้างสำหรับหน้าร้านแล้วว่าเนี่ยรับจริงอะ10 ชิ้นนะแต่ระบบมัน auto ให้ 20 ชิ้น มันกลายเป็นว่าการ compare ในระบบตอนที่สิ้นสัปดาห์มัน compare ไม่ได้ พอ compare ไม่ได้ในระยะยาวก็จะมีประเด็นว่าเหมือนกับมันก็ไม่รู้จะใช้อะไร control ละเพราะสิ่งที่เกิด diff มามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เกิดจาก operation แต่มันเป็นเกิดจากไอ้ systematic ในระบบที่มันวางไว้ไม่ดีอ่ะอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ผมเข้าใจว่ามันต้องแก้ไขอะแล้วก็หลาย
อืม
ๆ ที่ก็จะมีประเด็น
มันฟังดูคือเราดันเอาเรื่องข้อจำกัดทางระบบมาเป็นจุดที่ทำให้เรามี Data ผิด
ผมเข้าใจว่าดีไซน์ระบบผิดดีกว่าแล้วมันทำให้ Data ที่เอาไปถูกเทียบอ่ะมันไม่
อื ม
reliable พอมันไม่ reliable คราวนี้มันเกิดการโกงจริงอ่ะพี่ก็จับไม่ได้แล้ว เพราะว่า Data มันไม่น่าเชื่อถือตั้งแต่ต้น
เพราะมันอ้างได้ว่า Data เยื้องตลอดเวลา
ใช่ ซึ่งเรื่องนี้เมื่อกี้เป็นเคสหนึ่งที่ยกตัวอย่างใช่ไหมครับ
อ๋อ
แต่จริง ๆ ในหน้าร้านจริงอ่ะเดี๋ยวมันมีเรื่องอะไรไม่รู้108ทำให้มันให้ Data เยื้องอ่ะแล้วพอ Data เยื้องบ่อยๆ ในระยะยาวมันก็จะลามปามไปว่าพี่ control อะไรไม่ได้
มันส่งผลเสียได้ขนาดไหนเพราะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กนะ
ถ้าหน้าร้านมันมีคนโกงอ่ะเหมือนถึงแอบหยิบของไปอ่ะ
อาจจะ500 1,000ซึ่งไม่รู้แต่ถ้ามันพอกเป็นอย่างเงี้ย100คนผมเคยเจอนะบาง chain อ่ะเป็นที่รู้กันเลยว่าอ๋อมาที่เนี่ยดอยแอลกอฮอล์ได้สบายเลยมันเกิดจากตรงนี้แหละก็คือ diff ไป diff มา Data ไม่ reflect
ผมเคยเจอกุ้งเดือนละแสนหรือ200,000ไม่รู้
ใช่ไหมคือ Data ไม่ได้ช่วยให้เราจับการโกงกินได้หรือมีหลักฐานที่ชัดเจนในการที่ทำให้เรื่องนี้ถูกเคลียร์ได้อย่างรวดเร็วฟังดูเนี่ยไปไปมาเนี่ยผมว่าเดี๋ยวสุดท้ายทุกคนจะไปโทษที่ระบบไหมเอาจริงคือโทษใครไม่ได้โทษคนไม่ได้โทษวิธีการคิดที่ประหลาดประหลาดไม่ได้สุดท้ายโทษระบบง่ายสุดเพราะระบบไม่มีปาก
ใช่ครับอันนั้นท่ามาตรฐานอยู่แล้วมันเถียงไม่ได้
โอเคบ้ง3ผ่านไปนะครับผมเหมือนเมื่อกี้เรามีคุยกันอยู่นิดนึงคือมีเคสหนึ่งประมาณว่าเอาคนที่ไม่ใช่มาทำอะไรมันก็ผิด
อันนี้จะเกี่ยวกับคนอย่างเดียวละผมเข้าใจว่าถ้าย้อนกลับไป 5 ปีก่อนมันจะไม่ค่อยเป็นแบบนี้ ก็คือผมเข้าใจว่าทุกวันเนี้ยคนหลายๆคนเขาเปลี่ยนงานบ่อยครับ turnover rate มันสูงเนาะการฝึกระยะ training มันไม่พอ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมเจอในหลาย ๆ ที่ก็คือเขาหยิบคนที่มันไม่ได้ตำแหน่งนั้นอะอย่างเช่นบัญชีเขาก็จะเอาผมเรียกว่าอะไรธุรการมาทำแทนก่อน ซึ่งธุรการออก เอกสารทางบัญชีได้ แต่ธุรการไม่ได้สามารถทำเดบิตเครดิตได้ไอ้ชั่วคราวก็ว่าไปแต่ในระยะยาวก็เละอยู่แล้วเพราะเขาไม่รู้ว่าทำอะไรลงไปในระบบ อันนี้ผมก็เจอเยอะในหลายที่
แต่ด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยระบบมันก็มีเยอะแล้วเอาง่ายๆคือ Data ที่ว่าจะดีได้อะมันก็ต้องมาจากคนที่รู้มันก่อนไหมว่ากำลังกรอกหรือ handle กับ Data อะไรจะได้สามารถนับได้ถูก
แต่ทีเนี้ยมันจะมีแบบไอ้ miscellaneous expense หรือบางทีรายจ่ายที่มันไม่ได้อยู่ในกลุ่ม มันต้องใช้การทักษะเรื่องบัญชีแยกประเภทอะไรประมาณเนี้ยซึ่งผมเข้าใจว่าเป็น basic ของบัญชีเนาะเป็นไม่ใช่บัญชีอะเป็นธุรการบ้างอะไรบ้างก็ tax point ก็ผิดเดี๋ยวก็ผิดผิดผิดไปอะแล้วนิดหน่อยมันก็ไม่เป็นไร แต่พอในระยะยาวมันก็ทบ
ส่วนตัวเลยเพราะเจอเองอยู่ เราอาจจะคิดว่าต้นทุนที่เขาเรียกกันว่า SG&A คือต้นทุนแบบจุ๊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 บหรือพวกกลุ่ม miscellaneous หรือกลุ่มเบตเตอร์เลตอะมันดูไม่มีอะไรใช่ไหมแต่จริงๆนี่อันนี้ผมว่านี่คือจุดที่จะเป็นตัวตัดนะว่าร้านอาหารรอดไม่รอดอะถ้าคุณทำอย่างอื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วอะผมเนี้ยตอนนี้ผมโดนสั่งลดอยู่นะใช้ SG&A เยอะไปตัวเองนี่เลยไฟแนนซ์ผมว่าสั่งลดอยู่ เพราะว่าพอเราไม่คุมดีปุ๊บไม่รัดกุมปุ๊บอะครับมันเบ่งเกินเป้าไปประมาณ 6%ซึ่ง 6%เนี้ยถ้ากดได้มันคือกำไรล้วนเลยนะซึ่งร้านอาหารเนี่ยหนักกว่านั้นอีกคือร้านอาหารเท่าที่ผมได้ยินจากพี่ต่อเพนกวินนะขออนุญาต mention ชื่อนะก็คือเขาบอกว่าตรงส่วนนี้ไม่ควรเกิน 3% หรือ 5% ด้วยซ้ำไป จัดการไม่ดีหรือปล่อยหลุดเหมือนที่บอกเมื่อกี้ลงเยื้องลงนั่นลงนี่ไม่จัดระบบให้ดีอ่ะสิ่งนี้ทำให้คุณเปลี่ยนจากกำไรนิดหน่อยเป็นขาดทุน ขอถามเลยในฐานะที่ตัวเองก็เป็นผู้ประสบภัยอยู่ครับ มันมีวิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้ไหม ที่ทำให้ SG&A หรือ Miscellaneous Expense เป็นแต่ทั่วไปพวกนี้คุมอยู่ลดลงได้
อันนี้ผมตอบยากว่ะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นก็เท่าที่เห็นอยู่แต่ผมว่าหลักๆ
<laughs>
basically คือการ track แล้วก็ซื่อสัตย์แล้วก็ monitor เนาะ
คือผมตอบเป็นอย่างนี้ คือหลักๆ คือถ้าพี่จะลดน้ำหนักนะ สิ่งแรกที่พี่ต้องทำคือชั่งน้ำหนักทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าพี่จะลดไอ้ SG&A หรือว่า miscellaneous ลดอะไรก็ตามอ่ะคือ track ให้ได้ ถ้า track ไม่ได้พี่ลดไม่ได้หรอก เพราะพี่ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ แล้วพี่ก็จะไม่เห็น feedback loop อะเหมือนเปิดปิดตาเดินนะคือในรายละเอียดมันก็มีวิธีหลายวิธีเนาะ แต่ว่าจริงๆ แล้วสิ่งแรกที่ต้องทำให้ได้คือ track ให้ accurate ก่อน
พูดถึงตรงนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะเริ่มมึนๆเพราะเราคุยวิชาการประมาณหนึ่งเนาะเมื่อกี้เราคุยกันทั้งหมด4ประเด็นมีเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวช่วยกัน
เอาประเด็นที่ 1 ก่อนก็คือทำสิ่งที่ไม่ต้องทำครับ
ฮะ
ก็คือละเอียดเกินไปเนาะก็ไปนั่งฟื้นฝอยหาให้ได้ตามมาตรฐานบัญชีอะซึ่งจริงๆ เวลาเอาไปใช้ตัดสินใจครับ จริงๆ มันไม่ต้อง accurate ขนาดนั้นก็ได้ ข้อ 2 ก็เรื่องจัดซื้อก่อน เรื่องจัดซื้อก็คือตรงข้ามแบบแรกก็คือไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรทำก็คือเนื่องจากอาจจะไม่มี SOP หรือไม่มี policy จากภาพใหญ่ มันทำให้ operation ก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นก็ทำตาม routine แล้วก็ข้อ 3 ก็จะเป็นเรื่อง inventory เนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างครับ ก็คือถ้าเกิดระบบการควบคุมมันไม่ accurate มันจะเปิดช่องที่ทำให้ operation เหมือนกับมีช่องว่างในการที่จะทุจริตได้นะครับ แล้วก็การ control เราก็ทำไม่ได้ ทีเนี้ยที่ผมยกตัวอย่างเป็น inventory อย่างเดียวเนาะ แต่จริงๆ อย่างอื่นมันก็ทรงเดียวกันเนี่ยแหละ
ข้อสุดท้ายคือ
การใช้คนผิดประเภทครับ บางทีก็ระยะสั้นผมว่ามันพอถูไถอะแต่พอระยะยาวมันไม่ควรเพราะมันจะส่งผลกระทบต่อภาพใหญ่ อย่างเมื่อกี้พี่เอกอยากได้ทำอะไรนะลด SG&A หรือ ลด miscellaneous หรือจะลด cost of goods sold ก็ตาม เราไม่เห็นข้อมูลที่ accurate เราก็จะกำหนด policy หรือกำหนด strategy ต่อไป ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็ตามสิ่งที่เราต้องได้ก่อนก็คือชั่งน้ำหนักทุกวันมันต้อง accurate
ใช่มอนิเตอร์คนกรอกต้องรู้ข้อมูล แล้วก็จริงๆ ผมว่าเผลอๆ มันทำเรื่อง SOP ควรจะ incorporate อยู่ใน training เรื่อง SOP operation ด้วยก็ได้นะ
ควร
ควรนะสำคัญเลยอะหวังว่า 4 ข้อนี้ผมว่าโหดนะ แต่ละอัน เพราะว่าถ้าไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับทางคุณพล ผมคงไม่ได้เห็นเหมือนกันว่าเออเรื่องพวกนี้จริงๆ มองข้ามไปหมดในเวลาที่เราจะ operate ร้านอาหารอะไรสักอันหนึ่งอ๋อวันนี้ขอบคุณคุณพลมากเลยครับที่แวะมาฝากร้านนิดนึงฮะ TR Cloud ยังไงนะครับ
TR Cloud ครับ เราเป็น Cloud ERP นะครับ จุดประสงค์หลักของเราครับ คือเราต้องการ convert ไอเดียของฝ่ายบริหารนะครับ ให้เป็นเครื่องมือที่มันสามารถควบคุม operation หรือว่าการทำงานที่ scale ได้จริงๆ
ถ้าคิดว่าอยากคุยเนื้อหาสาระแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมเข้าเว็บไซต์ TR Cloud แล้วก็กรอกไปไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ผมชวนมาด้วยความรู้สึกว่าเออเฮ้ยมี insight มีความรู้ที่น่าสนใจก็เลยมาชวนมาพูดคุยกัน แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยฟังแล้วอยากคุยลึกๆกับทางทีมก็เข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็ติดต่อไปได้เลยนะครับผมแล้วก็นี่ก็จะเป็น Qashup Podcast นะครับผมยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับการที่จะทำให้ร้านอาหารไทยที่มีแรงบันดาลใจอาจจะเติบโตตัวเองให้เป็นทั้ง chain หรือแฟรนไชส์ที่กระจายและใหญ่ไปได้ทั่วโลก อยากจะให้ติดตามมาในช่องนี้ subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันได้นะครับผมและไงอย่าลืมกลับมาเจอกันตอนหน้ากับพวกเราครับผม
พอยของบัญชีที่ผมเจอ
พอทำเป็นระบบมากเกินเหตุ ใช้เรื่อง finance and accounting lead มากเกินไป ก็ทำให้มันเกิดต้นทุนกับธุรกิจโดยไม่จำเป็น ซึ่งต้นทุนที่ว่านั่นคือต้นทุนเวลาด้วยนะ ซึ่งมีค่ามากเลย
อืม
ย้อนกลับก็ไม่ได้
อืม ครับ
อันนี้ผมเข้าใจถูกไหม
ใช่ มันไม่ถึงกับ relevant 100%อ่ะ
เออ
ประมาณนั้นคือระบบเป็นเหยื่อก็ใช่แต่ว่า
ระบบเหยื่ออยากจะบอกว่าคือถ้าคุณตั้ง goal ไว้อย่างเงี้ยให้มันส่ง auto อ่ะอันเนี้ยระบบจะกลายเป็นเหยื่อละ
แต่คือ point คือไอ้นั่นมันเป็นแค่ cherry pick example นึกออกปะมันเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้ data เยื้อง ซึ่งแต่จริงๆโลกจริงอะ data เยื้องมันมีหลายวิธี เช่นตั้ง BOM ผิดอะไรผิดมันมีเราไม่ยอม revise
ใช่แต่สุดท้ายมันโทษระบบไง